มาดูกวักโบราณ เป็นกวักโบราณก้านเขียว หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ากวักจักรพรรดิด่างนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆก็ ถามกันมาเยอะค่ะ เราก็ยังพอมีจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนยังสนใจ กระถาง ไซส์นี้เราก็จะขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กระถางนี้ก็สามร้อยห้าสิบค่ะ บางกระถางก็ จะสามร้อยแปดสิบนะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ สำหรับกระถางนี้ สองร้อยค่ะ มีหน่อขึ้นมาแล้วค่ะ กระถางเล็กแต่ด่างสวย กระถางนี้ มีหน่อขึ้นมาสองหน่อแล้วค่ะ นี่ค่ะ สองหน่อ หน่อใหม่นี่ก็ด่างนะคะ เข้าสีชมพูมาเลยค่ะ อันนี้จะกระถางใหญ่กว่าเพื่อน นี่ก็ด่างนะคะ แต่ยังไม่กัดสี นี่ค่ะ กระถางนี้ด่างสวยมาก ด่างสวยมากเลย กระถางนี้สี่ร้อยนะคะ เพื่อนๆ สี่ร้อย มีอีกสองหน่อ กระถางนี้ กระถางนี้มีตอ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นตออะไรไม่รู้จำไม่ได้ เป็นกวักบ้านหรือกวักอะไร กระถางนี้ก็สามร้อยค่ะ ก็จะมีตอใหญ่อยู่ข้างล่างอีกตอหนึ่งนี่ค่ะ ไม่แน่ใจจะเป็นกวักธรรมดาหรือเปล่า เราก็ลืมจำไว้ นานละ นี่ก็สามร้อยห้าสิบนะคะ ก็จะมีอยู่ ราคาประมาณนี้ค่ะ สามร้อยห้าสิบกับสามร้อยแปดสิบ ก็มาดูกวัก กระถางนี้ กระถางนี้ก็ด่างนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ความด่าง ใบยังอ่อนอยู่ ยังกัดสีไม่แห้ง ด่างสวยเลยค่ะ มีสองกิ่งกับหนึ่งตอ นี่ค่ะ อันนี้ก็ สามร้อยแปดสิบค่ะ มาดูกระถางนี้ กระถางนี้หน่อใหม่ออกมาสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะความด่าง สวย เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ จะมีตอ นี่ค่ะ ตอแห้งๆ แต่เขาไม่ได้เน่านะ ข้างล่างจะ จะรู้สึกว่าจะเป็น เป็นตอที่เราตัด ตัดไปนานแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ด่าง กิ่งแม่ก็ด่างนะ อันนี้เป็น เป็นกวักขาไก่นะเพื่อนๆ กวัก ขาไก่ อันนี้ด่างสวย หน่อเดียวก็คุ้มแล้วค่ะ เป็นไม้กอ หัวก็จะใหญ่มากนะคะ กระถางนี้สี่ร้อย คุ้มค่ะ ด่างทั้งสองกิ่งเลยนะคะ กวักดำก็มี ก็มีแบ่งปันนะคะ กระถางละสองร้อย สองกิ่งสองร้อย สองกิ่งกับหนึ่งตอสองร้อยค่ะ กระถางนี้ สามร้อยห้าสิบ มีหลายกิ่ง มีอยู่หกกิ่ง กระถางนี้มีอยู่หกกิ่ง สำหรับกวักดำ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฟอร์มใหญ่นะ สามร้อยห้าสิบนะคะ สำหรับกระถางนี้ หน่อใหม่กำลังขึ้น หน่อใหม่กำลังขึ้น ยังไม่ขายดีกว่าให้หน่อเขาขึ้นมาโตกว่านี้ก่อน ช่วงนี้กวักมรกตก็จะเป็นช่วงที่ ออกผลผลิตให้หน่อดีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หน่อหนึ่งหน่อ สองหน่อ มีหน่อ แทบจะทุกกระถางเลยนะเพื่อนๆ ช่วงนี้ ให้หน่อดีมาก ก็จะมีต้นนี้ ที่แบ่งปันได้ อันนี้ก็จะเป็นกวัก กวักธรรมดาเป็นกวักขาไก่ ด่างสวยนะ เป็นไม้กอ ไม้กอก็จะหัวใหญ่หน่อยนะ กระถางนี้เอาไป สี่ร้อย สี่ร้อยค่ะเพื่อนๆ ด่างสวยเลย สี่ร้อย อันนี้ก็เป็นกวักโบราณ กวักโบราณ กระถางนี้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ด่างสวยเลยค่ะ สามร้อยห้าสิบ มาวางรวมกันไว้ กวักโบราณก็พอมีจำนวนนะเพื่อนๆ สนใจสอบถามทักกันกันมาได้นะ อันนี้ก็ สามร้อยห้าสิบ กับอีกหนึ่งหน่อ นี่หนึ่งหน่อขึ้นมา นี่หน่อ อันนี้สามร้อยห้าสิบ ไม้กอนี่ก็จะข้อดีก็จะ หัวใหญ่ออกหน่อเร็วนะคะเพื่อนๆ มาดูกระถางนี้ กระถางนี้ก็เป็น เป็นกวัก กวักบ้าน ด่างสวยทั้งสองกิ่งเลยค่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตอ ก้านก็จะชมพูชมพูเลยค่ะ กระถางนี้เอาไปเก้าร้อย เก้าร้อยส่งฟรีค่ะเพื่อนๆ ค่าส่งก็ ไม่ต่ำกว่าร้อยอยู่แล้วค่ะ กระถางหกนิ้ว เก้าร้อยส่งฟรี กระถางนี้ กระถางนี้ นี่ก็ด่างสวย หน่อใหม่นี่ด่างสวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ความด่าง ด่างสวย กล้องจะสะท้อนแสงหน่อยนะ นี่ค่ะ ด่างสวย ด่างหมดทุกกิ่งนะคะเพื่อนๆ มีอยู่สี่กิ่ง อันนี้เอาไป เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆชมประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าชอบฟอร์มใหญ่ๆ ฟอร์มกอก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะ หรือ วี โอ Call ขอดูได้ค่ะ พิกัดก็ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ แล้วก็จะทิ้งเบอร์โทรกับไลน์ไว้ให้ใต้คลิปเพื่อนๆ ทักแชท แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ